สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมดอ เราจะมาดูอันใหม่อัปเดตใหม่นะครับ เห็นว่ามีอัปเดตใหม่ ผมก็เพิ่งดูคร่าวๆ เหมือนว่าจะมีตัวใหม่ จะหาวิธีการเข้าเล่นอยู่ ไม่รู้เข้าตรงไหนตรงนี้เหรอ เหมือนว่าน่าจะใช่นะครับ เข้าอันนี้ดีกว่า มาแล้วโหลดมา เริ่มมาแล้วครับ มีตู้ อ๋อ ยังไม่ได้เริ่มครับ กดอะไรเนี่ย ผมกดไม่ได้ เดี๋ยวจะรอก่อนก็ได้ โอ้โห โอ้ ด่าน เรื่องนี้มีดีไหมเนี่ย เหมือนมีดี ผมเห็นข้าวๆก็จะมีสคริปต์ตัวต้นไม้เนี่ย ต้องหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แล้วก็ตัวที่แบบเหมือนที่แต่เห็นว่ามันเหมือนเป็นตัวไม้ต้นไม้เหมือนว่าจะเป็นแบบว่า แบบเหมือนรากต้นไม้อะแล้วก็มีบอสมาใหม่ไม่ดูบอสตัวอะไร เพราะไม่รู้จัก เราก็จะเห็นตู้ว่าง เข้าได้ด้วย แต่ผมบอกไว้เลยว่ามันไม่มีรหัสหรอก โอ้ว่างเปล่า อันนี้ไม่ใช่ภาค3ด้วย ภาคอะไรก็ยังไม่รู้เลย มันต้องใช้กรรไกรตัด ทางออกอีก 2,400 กิโลเมตรอะ นี่ไงตัวนี้ครับ โอ้ตายแน่ ตาย ตาย ดีนะทัน นี่ครับเนี่ยมันต้องเอาตัวรอดแบบนี้ อยู่ดีๆมันก็มาจัมป์สแกร์ เกือบตาย ผมต้องหากุญแจก่อน ผมว่าจะไปได้แล้วนะครับ อ๋อ ไปทางนั้น เกือบตามไม่ทัน ด่านก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก นอกจากต้นไม้ เครื่องก็ดูพังๆ ตายเลยครับ นี่ไงบอสใหม่ที่ผมเคยบอกครับ จะเป็นแบบรากไม้ยังไงก็ไม่รู้ ดูไม่ออก ไม่ใช่รากไม้หรอก มาเริ่มใหม่แล้วนะครับ เอาอันนี้ดีกว่า ยาเพิ่มสปีด เดินไกล 30 นาที เรามาพร้อมกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง ขีดพลังงานเหมือนจะหมด เราจะมีกระปุกหนึ่งอัน อันนี้ป้า มันบอกว่าป้ายบอกว่าห้ามเหยียบผืนหญ้า อะไร ต้นไม้ตกอีกแล้วครับ เสียงแหบๆหน่อย ไม่ได้กินน้ำ ยังไม่ได้กินข้าวเลย มาผิดทาง โดด แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามาถูกทางป่ะ หาทางไปไม่เจอ เดี๋ยวผมขอหาทางไปก่อน ด่านเนี้ยมันจะงงๆหน่อย เพราะมันเป็นป่า อ๋อ เจอทางไปแล้วครับ ต้องใช้กรรไกร ผมเจอเพื่อนแล้วนะครับ ทางต่อไปคืออะไรเนี่ย ดูก่อนว่า อุ้ย มีห้องน้ำจริงด้วย ค่อยๆ ตี อุ้ย ตัวนี้ได้ไง อ่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ เล่นโคตรยาก